กาลเวลาล่วงเลยสืบต่อไป ได้เกิดการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่ เมืองชานุมานมณฑล จึงถูกลดสถานภูมิ ให้เป็นเพียงอำเภอชานุมาน ขึ้นตรงต่อเมืองอุบลราชธานี ดวงเมืองมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ผู้คนต้องเผชิญกับทุกพิกภัย ภาวะข้าวยากหมากแพง อดอยาก ยากแค้นทุกทรมาน อีกทั้งยังต้องประสบโรคระบาดขาดยารักษา ผู้คนลดน้อยถอยห่างไป จากเมืองใหญ่ กลายเป็นเมืองเล็ก อำเภอชานุมาน จึงถูกลดฐานะเหลือเพียง กิ่งอำเภอชานุมาน ขึ้นตรงกับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเพียงเท่านั้น จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด กิ่งอำเภอชานุมาน ได้เปลี่ยนเลื่อนขั้นเป็นอำเภอชานุมาน โดยเปลี่ยนตัวสะกดเพื่อความสิริมงคล จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อำเภอชานุมาน ย้ายขึ้นตรงต่อจังหวัดอำนาจเจริญ สร้างความสมบูรณ์พูนสุข ต่อประชาชนเมืองสืบเนื่องต่อไป เสียงสกุณาเจ้ยแจ้ว แววสายลมมาอยู่เป็นระยะให้สุขใจ ลมโชยโบกพัดยอดไม้ ปลิวสวัยพลิ้วไปมา เสียงอึกทึกเริ่มดังขึ้นช่วงเช้าวันใหม่ พร้อมแสงพระอาทิตย์ค่อยสว่างจ้า เปล่งแสงทั่วท้องนภาเรื่อยไป เช้าวันใหม่ ในวิถีชนคนลุ่มน้ำ ที่มีความสุขสงบ ยาวนานเคียงคู่สายธารแห่งโลหิต แม่น้ำโขง สายน้ำที่หล่อหลอมชีวิตและจิตวิญญาณ ตลอดจนโอบอุ้มวัฒนธรรมริมฝั่งโขง ให้คงอยู่ งดงามเรื่อยมา ความสามัคคีของผองพี่น้องชาวอำเภอชานุมาน ยืนยาวเรื่อยมา ขนาบคู่แม่น้ำโขงแห่งนี้ เป็นสัญลักษณ์เชิงประจักษ์อย่างเข้มแข็ง สะท้อนภาพในอดีตที่รุ่งเรือง เคียงคู่ตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างงดงามลงตัว การก่อร่างสร้างรากฐานทางวัฒนธรรมริมฝั่งโขง เป็นอีกอัตลักษณ์ที่เมื่อได้เห็น หรือได้ยนยิน สัมผัส ต่างหลงมนต์เสน่ห์กลิ่นไอวัฒนธรรมชาวอำเภอชานุมานได้ อย่างมีความสุขแท้จริง แม่น้ำโขง ที่โยงยึดของเราน้องพี่ริมสองฝั่ง ให้มีรากฐานวัฒนธรรมที่ไหลลื่นและผสมผสานได้อย่างลงตัว หากแต่บรรพบุรุษที่ก่อร่างสร้างทางเมืองเมื่อการก่อน คงอิ่มเอมปิติสุขล้นในหัวใจ แห่งความเจริญรุ่งเรือง ทั้งผู้คนมีศีลมีธรรมนำชีวิต มีวัฒนธรรมประเพณีจากตำนาน อนุรักษ์สู่ลูกหลาน เพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ทรงคุณค่า มิให้เลือนหายมลายไป ยังคงคู่เมืองชานุมานแห่งนี้มาตราบยาวนาน สร้างความสุขสมบูรณ์ ทั้งผู้อยู่และผู้มาเยือน ได้อย่างอิ่มเอมเกษมสุขทั่วหน้า
บัดนี้ ค่ำคืนแห่งราตรีกาลที่สว่างสดใส ด้วยแสงไฟทุกดวง จะเป็นเครื่องสะท้อนพลัง แห่งความสามัคคี ทุกผู้ทุกนาม ส่งเสริมและร่วมสร้างเกียรติประวัติการ ให้จารึกความสุขสมบูรณ์ณที่แห่งนี้ เพราะนี่คือ ตำนานที่มีลมหายใจ เพราะนี่คือ เมืองศิวิไลแห่งธรรม เพราะที่นี่คือ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ